วันนี้มาที่ Buff House นะครับ ตรงหาดวอนนภา Buff House นี่บ้านควาย <laughs> แนวเพลงเพื่อชีวิตร่วมสมัยครับ เขาบอกว่าเป็น The Lost World of Folk Music หาดวอนนภานะครับ ตรงนี้ก็จะตรงข้ามกับ บางแสน อะไรนะ ญี่ปุ่นบางแสนเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ที่เขาชอบมาถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ว่ามาญี่ปุ่นกันนะ ก็คือตรงนี้นั่นเอง เสียงจะสู้ คาราบาวได้ไหมเนี่ย นี่นะครับใครอยากมาญี่ปุ่นบางแสนอยู่ตรงนี้ ปลายหาดวอนนภานะครับ อันนี้เรา ถ่ายแบบบนที่สูงมานะ อยู่ที่บ้านควาย สองข้างหาดวอนนี่ตอนนี้ก็โอ้โห ค่อนข้างจะ คึกคัก ไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับเพราะว่า เสียงค่อนข้างจะ ดังพอสมควร อันนี้ก็คือฝั่งหาดวอนนภานะครับที่ เพื่อนๆบอกให้ผมมาเนี่ย <laughs> วันนี้มาแล้วนะมาตอนเย็น ตอนนี้อยู่ตรงนี้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูตรง ญี่ปุ่นบางแสนใกล้ๆหน่อย เดินลงลำบากฮะ นี่นะครับบ้านควาย เดี๋ยวจะพาไปดูตรงญี่ปุ่นบางแสนนะครับ โอ้ช่วงนี้ผมไม่เคยมาไม่ค่อยไม่ค่อยได้มาตรงแถวแถวหาดวอนนภาตอนเย็นเลย จึงได้รู้ว่า โคตรจะรถติดเลย ต้องวิ่งผมว่าน่าจะวิ่งสายสองแล้วย้อนเข้ามาด้านหลังนะต่อ ถ้าวิ่งมาตรงหาดวอนนภาเนี่ยโอ้โหกระดึบกระดึบมาเหมือนในกรุงเทพแล้ว อันนี้ก็เป็นญี่ปุ่นบางแสนนะครับ มาพากันดูแบบคร่าวๆนะ ใครอยากมาญี่ปุ่นก็มากัน ที่บางแสนได้ครับมุมนี้จะเหมือนมากที่มี ไฟเขียวไฟแดงเนี่ย นี่ Buff House ขออภัยที่จอดรถเต็มแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะเดินไปดูตรง ริมหาดกันนิดนึงนะ นี่ผมตอนนี้อยู่ที่นี่ ที่ Buff House นะครับผม ปลายหาดวอนนภา บ้านควายเพื่อชีวิตติดหาด สี่สิบอัพนี้ต้อง มาอย่างนี้แหละ ไม่รู้ว่าแถวหาดวอนนภานี่มันโคตรจะ อึกกระทึกคึกโครมเลย มีหน้าโอ้โห ทางจะเข้าไปดูหาดยังไม่มีเลยเนี่ย ไปยังไงนะนะ แทรกผู้คนไปก่อน เดี๋ยวจะไปดูโอ้โหมันคนเยอะจริงๆ มันจะไปแทรกตรงไหนวะ <laughs> นี่จะโดนเขาลากไปตบด้วย <laughs> เดี๋ยวน่าจะให้ดูทะเลให้ดูทะเลเท่าที่เท่าที่มัน หามาได้อะ อยู่ตรงนี้นะ ที่ไหนที่หาดวอนนภาบางแสนครับผม ปลายหาดวอนนะ หาที่เข้าอยู่แต่ไม่มีที่เข้า คนค่อนข้างเยอะ ดูดิ <laughs> คนค่อนข้างเยอะมากผมจะหาที่เข้าดูทะเลอยู่เนี่ย มาชะโงกดูแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินหาที่ก่อนนะ ถ่ายคนลำบากนะขอขอขอถ่ายพื้นไปก่อนนะ หาจุดเหมาะๆที่จะถ่ายทะเล หรือว่าบรรยากาศโดยรวมๆให้ดูนะครับ นะฮะตอนเช้ามาไม่ได้นะหาดวอนเนี่ย <laughs> ต้องมาตอนเย็นรู้สึกว่าโอ้โห ไม่เคยมาเดินเลย คนเยอะมาก เราจะหาจุดเข้าไปใกล้ๆทะเลนี่แทบจะ ไม่มีอ่ะมีละ จุดเบี่ยงๆเลี่ยงๆคนอื่นเขาหน่อย เดี๋ยวนะ น่าจะเป็นจุดที่ น้ำทะเลมันซัดดู อือผมยืนอยู่สักพักน่าจะเปียกนะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้มาหาดวอนนะครับใครที่ ยุให้ผมมาหาดวอนตอนกลางวันเนี่ยมามาแล้วนะตอนกลางคืน ด้วยคนเต็มไปหมดเลยครับช่วงนี้ ถ้าผมยืนอยู่นานๆหน่อยน่าจะโดนซัด โดนซัดด้วยคลื่นนะไม่ได้ซัดด้วยคน นี่ครับหาดวอนเป็นหาด ที่เต็มไปด้วยผู้คนจริงๆ เดี๋ยวเรา ลองไปจุดอื่นสิหา จุดดู ภาพรวมของทะเล ต้องเดินก้มหน้าก้มตาหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล <laughs> จะเล่นงานเรา สวยมากๆสวัสดีครับสวัสดีครับผม ฮะเดี๋ยวผมจะหาจุดเข้าไปใกล้ๆทะเลให้ดูนะดูดิมันไม่มีที่เข้าเลยเนี่ย คน เต็ม คนเต็มยิ่งกว่าแถวหาดบางแสนอีกมันเป็นทุกวันทุกคืนหรือว่าไงเนี่ย หรือว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง เทศกาลหรือเออวันหยุดยาวหรือเปล่า ใครเจ้าพ่อถิ่นหาดวอนนะฮะ แจ้งหน่อยแจ้งหน่อย อืม โอ้ไม่มีที่เข้าใกล้ทะเลเลย น่าจะเต็มพื้นที่ ตำรวจบางแสนเตือนทุกครั้งนะครับห้ามเด็ดขาดชายหาดบางแสนห้ามเล่นพลุ มาแถวแถวปลายหาดวอนแล้วนะฮะ มีที่โอ้โหขนาดปลายหาดวอนยังไม่แทบจะหาที่ นั่งลำบากเลยนะ อ่ะผมมาจนถึงท้ายเลย เนี่ยมีเจ้าถิ่นด้วยนอนอยู่นะอ๋อดูเท่ดิ ดู มันจะแน่นเฉพาะศุกร์เสาร์แล้วครับอ๋อ ที่ลงทะเลมันจะมีบันไดลงอ๋อผมเดินไปแล้วเขามีกันนั่งอยู่เยอะอยู่ ผมกลัวแบบสาวๆจะลากผมไปนั่งด้วยผม ไม่เอาดีกว่า <laughs> คนลากไปกระทืบมันเลย เดี๋ยวมาดูท้ายหาดเลยดีกว่าท้ายหาดวอนนะ มีทะเลอยู่หย่อมหนึ่ง ให้เราได้ สัมผัสใครไม่มีเพื่อนก็มานั่งหย่อมนี้แหละ โอ้ตรงนู้นเขาก็มีหาปลานะเรือวับแวบวับแวบอยู่ ช่วงนี้ก็แถวนี้ก็มี ร้านรวงอะไรอยู่เยอะแฮะ พี่ต้องไปตรงแหลมแท่นครับวิวดีครับผมมาจากแหลมแท่นช่วง ช่วงไหนนะช่วง ช่วงหัวค่ำ วันนี้เพื่อนมาครับเขาก็เลย ขับรถพามาที่ Buff House นะครับ ร้านเพลงเพื่อชีวิต มีเพื่อนหลายคนในนี้ ชอบบอกว่าอ่ะมาหาดวอนมาหาดวอนนะครับผมก็เลย พามาในที่สุด นี่มาหาดวอนแล้ว ช่วงหัวค่ำไปตรงแหลมแท่นไปบางแสนวันนี้เดินไลฟ์มาทั้งวันนะครับ ช่วงนี้ก็เลย พามาหาดวอน ดูบรรยากาศหาดวอนกันสักเล็กน้อยนะ เดี๋ยวกลับไปหาเพื่อนผมก่อนเดี๋ยวเพื่อนเขาจะหาว่า มาตั้งไกล เรามา เล่นแต่มือถืออยู่ได้นะ อันนี้ก็เลยมาด้วยความรวดเร็วนะครับมาดู พามาดูหาดวอน อิจฉา ที่อยู่ใกล้ทะเลจังค่ะ ได้เดินชมวิว ทุกวัน อิจฉาก็มานะครับผม <laughs> ผมก็คือเคยแบบอุ้ยอยากอยู่ใกล้ทะเลอยากอยู่ใกล้ทะเลมานานนะบ่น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 อยู่นั่นแหละ ก็ท้ายสุดช่วงโควิดนี่แหละก็มาเลย ย้ายมาเลยไม่มีงานในกรุงเทพแล้วย้ายมาเลย ท้ายสุด มาเดินจน น่าจะ ได้หลายซอกหลายมุมแล้ว เหลือแต่รถนะยังไม่มีรถก็เลยยังไปไหนไกลไม่ได้ก็เลย ไปในลักษณะได้แค่ ในลักษณะฝีเท้านะครับ <laughs> ฝีเท้าเดินไปถึงไหนก็คงไปถึงนั้น อันนี้ต้องถ่ายแบบก้มหน้าก้มตาหน่อยนะฮะเพราะว่า ผู้คนเยอะเกิน คนเยอะมากไม่เหงาค่ะ ครับไม่เหงาเขาจะมีเพื่อนคอยจ้องเรา <laughs> ที่ถือมือถือ <laughs> ถ่ายเขาอะไรเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวผมก็เข้าบ้านบ้านควายอ่ะ เดินข้างๆตรงนี้ดีกว่าที่เป็น อะไรนะญี่ปุ่นบางแสนนะครับ ฮะญี่ปุ่นบางแสนจะอยู่ตรงนี้ข้างๆ อ๋อเจอกุ้งแดนซ์ด้วยนี่กุ้งแดนซ์ ไข่ปิ้งก็มี แถวนี้นี่เรียกได้ว่าเป็น แหล่งของกินเลยนะครับผม
นี่รถร้านร้านญี่ปุ่น
นะพอดีวันนี้มาที่นี่นะครับผม คนเยอะมากไม่เอา นะจะข้ามถนนยังไงนะอ่ะ อ่า คงข้ามได้นะ โอ้รอดละ นะครับอยู่ญี่ปุ่นบางแสนปิดท้ายนะครับผม โอ้สายทัวริงก็มา โอ้โห National Geographic โอ้โหรถ แคริบเบียน ก็ วันนี้พรีวิวแบบเร็วๆนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปที่ร้านก่อน นะฮะ ต้นไม้ใหญ่สวยงามนะครับ วันนี้ก็ขอจากจรไปตรงนี้นะครับใครเพิ่งเข้ามานี่ ต้องบอกว่าวันนี้ผมพามาดูหาดวอนนภานะครับช่วงปลาย ปลายหาดวอนนภา บางแสนนะครับผม ก็ขอจากจรไปก่อนนะครับวันนี้